โปรเน็ตใต้ดิน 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 เน็ตแบบไม่อั้น ไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกค่าย 2 เม็ก 120 บาท 30 วัน 4 เม็ก 150 บาท 30 วัน 10 เม็ก 200 บาท 30 วัน เติมเงินล่วงหน้า เติมเงินย้อนหลัง ต่ออายุอัตโนมัติ สมัครได้ทั้งเบอร์ใหม่และเบอร์เก่า ซื้อเบอร์ใหม่มาจากที่อื่น และลูกค้าเบอร์เก่า มีค่าเปลี่ยนโปรเน็ตใต้ดิน 50 บาท ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล สาขามะนัง อยู่ติดกับร้านป้าสาวของชำ ใกล้สะพานผัง10 โทร 074-752-500 ID Line 0869666338 Facebook Fanpage ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูล โปรเน็ตใต้ดิน ฟินสุดๆ ต้องที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์เท่านั้น